เทคนิคการทำหมูบะช่อ เอาไปทำต้มจืด แกงเป็ดหรืออะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่ตามชอบเลย หมูบะช่อนี่ก็จะใช้ หมูบดนะครับ เป็นหมูล้วน หมูล้วนก็คือหมูไม่ติดมันเลย แต่อันนี้ก็ซื้อมาแบบนี้นะครับ ก็เห็นขาวๆบ้างนิดหน่อย ก็อาจจะติดมันบ้างนิดหน่อย ก็แล้วแต่มาครับ เราก็จะมาปรุงรสกันนะครับ อันนี้เป็นหมู ครึ่ง กิโล จะใส่ผงชูรสนิดนึงนะครับ แล้วก็จะตามด้วย น้ำตาลนะครับ น้ำตาล เท่านี้โอเค เราก็จะปรุงรสกันเท่านี้เลยนะครับเนี่ยครับ แล้วก็จะมีน้ำนะครับ น้ำจะเป็นน้ำเปล่านะครับ ประมาณ200 ml ครับผม อันนี้มาเราจะไม่ใช้มือขวา เพราะว่าเราจะใช้มือซ้ายในการตักน้ำ น้ำเนี่ยเราก็จะค่อยๆใส่ หมู500 ml น้ำ
500 กรัม
500 กรัมน้ำ200 ml เฮ้ยโอ้โหหมาโหนี่เสร็จแล้วเราก็นวดเลย เราจะไม่ได้เขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้ใส่น้ำทีเดียวและนวดทีเดียวนะครับ ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่นะครับ เราจะ ใส่ ค่อยๆใส่แล้วก็ค่อยๆนวดนะครับ โอ้โหหมาบอกว่าหิวแล้วหิวแล้วโอ้โหจะพึ่งได้เพื่อนเอ้ย นะครับเพื่อนเป็นหมาครับไปแล้วนะ นี่นะครับนวดไปแล้วก็น้ำหายไปแล้ว นะ นวดอีกไม่ใช่ใส่น้ำอีกนี่ครับใส่ไปอีก3ช้อน ค่อยๆใส่ค่อยๆนวดนะครับ เรามันจะไม่ได้ว่านวดทีเดียวจบเลยนะครับ นี่นะครับ เราจะนวดทีเดียวไม่ได้นี่เฮ้ย น้ำตาลผงชูรสเฮ้ยเอาความเค็มนิดนึง นี่ ใส่เกลือด้วยใส่เกลือด้วย นิดเดียวนิดเดียวเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปทำอย่างอื่นอีกนะครับ นี่ครับใส่นิดเดียวเดียวไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะ ใช่จะไปน้ำตาลกับผงชูรสอย่างเดียวไม่ได้ครับต้องมีความเค็มด้วย นี่ครับแล้วแต่เลยนะครับ จะใส่ซีอิ๊วขาวก็ตามชอบได้เลยนะครับจะได้เพิ่มความหอมด้วยนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะค่อยๆใส่น้ำอีกนี่แบบนี้ นี่ครับแล้วก็นวดต่อ หมูนี่จะเป็นหมูที่ แช่เย็นมาเลยนะครับ ไม่ใช่หมูที่ว่าซื้อมาจากตลาดครับซื้อมาจากตลาดแล้ว แล้วก็เอาไปแช่เย็นแบบ ช่องแช่แข็งแบบเกือบแข็งแล้วเราก็จะเอามานวดนะครับ นี่ นะครับ ไม่ได้ว่าซื้อมาจากตลาดแล้วมานวดเลยนะครับ ไม่ใช่นะครับ อันนี้หมูแช่เย็นครับเย็นเจี๊ยบเลย นี่ ค่อยๆใส่น้ำค่อยๆนวดนะครับ นี่นะครับ น้ำว่า200 ml จะหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวดูอีกทีนะครับว่าจะพอหรือเปล่า ใส่หมดเลยก็ได้นี่นะครับ เราใส่น้ำไปแล้ว200 ml นะครับ ใส่อยู่ประมาณ3รอบนะครับ3รอบ เราก็นวดไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือหมูบะช่อนี่แบบคล้ายๆหมูเด้งนะ หมูเด้ง นี่เราก็จะนวดนวดนวดไปเรื่อยๆเลยแบบนี้เนี่ย ขยำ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 นะเนื้อเขาจะต้องแบบเนียนๆนะเนียนๆ ถ้า บางสูตรก็จะใส่แป้งนะครับ วันนี้ไม่ได้ใส่นะครับ ไม่ได้ใส่ เพราะว่าเรา ไม่มีแป้ง เรื่องไม่มีแป้ง มีไม่ใส่โธ่ แน่ อันนี้หมูบด500 กรัมนะครับใส่น้ำไปแล้ว200 ml นะครับก็ดูแล้วมันยังไม่เนียนนะครับดูแล้วจะไม่เด้งเลยนะครับอันนี้ก็เตรียมน้ำอีก200 ml นะครับ ค่อยๆใส่อีกนี่นะครับ เราเตรียมอีก200 ml นะครับใส่อีกหนึ่งรอบนี่นะครับแล้วเราก็นวดต่อ นี่ครับเทคนิคของเขาคือค่อยๆใส่ค่อยๆนวดนะครับไม่ได้ใส่แล้วก็ปั้วปั้วปั้วทีเดียวเลยนะครับไม่ใช่นะครับ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันก็ดูเข้ามาอีกทีนึงทำเป็นเซียนมาโถเอ้ยไม่ได้เซียนหรอก ดูเข้ามาอีกทีนึง ตอนนี้ก็ใส่น้ำไปประมาณ300 ml นะครับนี่นะครับเราก็นวดไปเรื่อยๆนะครับนวดไปเรื่อยๆนี่ นะครับหมูบะช่อนะครับแต่เอาแบบเด้งดึงเด้งดึงนะครับก็คือเทคนิคก็คือเราต้องนวดไปเรื่อยๆครับนวดเยอะๆนะครับนี่ครับนวดให้น้ำเขาแทรกซึมเข้าไปในเนื้อหมูเลยนะครับนี่นะครับนี่ และอีกอย่างหนึ่งเคล็ดลับนะครับก็คือเราไม่เอามันนะครับมันน้อยมันน้อย เพราะว่ามันจะเหลวเลยนะครับเนื้อไม่เด้งครับเหลวเลยเคยใช้แล้วเคยทำแล้วไม่ใช่ นี่ครับต้องมันเพียวครับมันล้วน
เนื้อล้วน
เนื้อล้วนโถเอ้ย พูดไปเรื่อยนะ นี่ครับโอ้โหเริ่มจะเด้งแล้วเนี่ย เริ่มจะเด้งแล้วนี่นะครับหมู500 กรัมน้ำ300 ml นี่ ได้แบบนี้นี่ น่าจะโอเคแล้วแหละเดี๋ยวนวดไปเรื่อยๆทีนะครับก็ยืนนวดอยู่ประมาณสัก10 นาทีนะครับก็หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็จะซีลนะครับแล้วก็จะพักหมักไว้ในตู้เย็นนะครับ2 ชั่วโมงนี่นะครับหมูบะช่อของเราก็หมักครบเวลาแล้วนะครับเอาไปแช่เย็นมาแล้วไม่ได้หมักหมึกอะไรหรอก นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาทำเมนูเป็นต้มจืดนะครับเป็นต้มจืดหมูบะช่อโอเค ตอนนี้เราก็ต้มน้ำเดือดแล้วเราจะทำแบบร้านก๋วยเตี๋ยวนะแบบที่เขาเป็นแบบแผ่นๆน่ะ นี่ เอาหมูมานี่นะครับแล้วก็ ละเลงอย่างนี้เลย เสร็จแล้วก็ใส่ลงไปครับน้ำพอเดือด แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรพอร้อน ร้อนไม่ได้เดือดมาก ไม่ออกไม่ร่อนวะเดี๋ยวก่อนนี้ เดี๋ยวแช่หน่อยแล้วกันช่วงรอหมูเขาร่อนนะครับเราก็จะมาอีกตะหลิวอันนึงเลยดีกว่านี่ แบบนี้อันนี้เรา ไม่ต้องใหญ่หน่อยไม่ต้องใหญ่ เฮ้ยมันเหมือนอยากจะสู้นะไอโอเลี้ยงมึงนี่ไอ้ห่า อ่ะ เสร็จแล้วก็ <laughs> ใส่เลยครับใส่เลยครับ หมาทะเลาะกันครับตอนนี้เราก็มี ถ้วยนะครับตะหลิวนี่คือ3อันเลยนะครับ ก็คือ2อันเนี่ยเอาไว้ใส่หมูนะครับแล้วก็อีกอันนึงเนี่ยเอาไว้แซะ นี่ เอาไว้แซะนะครับแซะหมูนะครับไม่ได้แซะคนนะครับไม่ได้แซะใครแน่นี่นะครับ เราก็ ใส่หมูลงไปแล้วนะครับ รอให้เขาเซ็ตตัวก่อนนะครับแล้วเราค่อยแซะ นี่ครับที่เขาเซ็ตตัวแล้วหน้าตาแบบนี้นี่ ตอนนี้น้ำของเราจะมีฟองนะครับเอาออกเอาออก นี่ครับเอาออกไม่เอาออกก็ได้นะครับ อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย แต่ทีนี้ก็ อยากจะเอาออก น้ำที่ลวกเนี่ยนะครับ ก็เป็นน้ำเลยนะครับ น้ำต้มจืดเลย อันนี้เราก็จะใส่ผงปรุงรสลงไป ผงปรุงรสตามด้วย เกลือ นิดหน่อยนิดหน่อย ชึบโอเค ตามด้วย ซีอิ๊วขาว หยิบลงไปเลย โอเคโอเค ตามด้วย น้ำตาลนิดนึง โอเค เหลืออะไรอีกเนี่ย เรายังมีพริกไทยด้วยนะครับนิดนึงนิดนึงชึบ โอเคแล้วยังมี ฝาเขียวด้วยนะครับฝาเขียว นิดนึงนิดนึง โอเค แล้วเราก็ยังมีพอแล้ว มาผักนี่ก็จะเป็นผักกาด อะไรไม่รู้เนี่ย ปลูกเองที่บ้านใครปลูกแม่ผมปลูกนะผมไม่รู้หรอกผักอะไรไม่รู้หมูของเราสุกแล้วนะครับน้ำซุปของเราได้ที่ดีแล้วนะครับเราก็จะมาหั่นผักกัน นี่นะครับเมื่อกี้ก็ เปิดเน็ตดูนะครับผักกาดอะไรนี่
ขาวกัดขาวอะไรไม่รู้
อ้าว <laughs> ไม่รู้นะครับขาวอะไรไม่รู้นะครับปลูกเองแม่ผมปลูกผมก็ไปเด็ดมาเองนั่นแหละ นี่ แล้วก็ใส่ไปเลยเสร็จแล้วก็กดให้จม นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็พอเลยปิดไฟ จัดใส่ชาม นี่นะครับเดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์กันนะครับว่าบะช่อของเราเนี่ยมันจะเด้งแค่ไหน ถ้าไม่เด้งเนี่ยคนก็เด้งเองแล้วกันเดี๋ยวโหน่งเด้งตูดให้ดู นี่ครับ แบบนี้ยังไม่จบนะครับยังไม่จบ เหลืออะไรอีกอะเหลืออะไรอีกวะ
โรยกระเทียม
อ๋อกระเทียมเจียว จัดใส่ชามเสร็จแล้วก็จะโรยด้วยกระเทียมเจียวนะครับนี่นะครับเพื่อเพิ่มความหอมนิดเดียวนะครับบางๆพอโอเคต้มจืดหมูบะช่อพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ ร้อนๆกันเลยนะครับนี่นะครับร้อนๆ ร้อน มาชิมกันครับนี่หมูบะช่อ นุ่มๆ โอ้ ซุปกลมกล่อม ค่อนข้างไปทางเค็ม แต่ อาหารไทยครับไม่มีเค็มครับ กินข้าว ลงตัวเป๊ะ อยากจะให้รสชาติเข้มข้นก็พุกเติมได้นะครับมีพริกไทยป่น มีซอสฝาเขียวหรืออะไรก็ได้ใส่ในหมูบะช่อนี้ก็ได้เลยครับ แต่สูตรนี้ผมไม่ได้หมัก2 ชั่วโมงนะหมักเป็น1 คืน